เสียงเชียร์ดังกระหึ่มทั่วทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อกระแสวอลเลย์บอลหญิงกลับมาร้อนแรงอีกครั้งกับเรื่องราวที่แฟนกีฬาให้ความสนใจอย่างล้นหลาม ภาพของเวียดนามยกธงขาว กลายเป็นถ้อยคำที่ถูกพูดถึงอย่างแพร่หลายในโลกโซเชียล ไม่ใช่เพราะความพ่ายแพ้อย่างสิ้นเชิงในเชิงศักดิ์ศรี แต่เป็นการยอมรับในพลังและมาตรฐานของวอลเลย์บอลหญิงไทยที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง และก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในทีมแถวหน้าของภูมิภาค ความแข็งแกร่งความเป็นทีมและประสบการณ์ในเวทีระดับนานาชาติทำให้ทีมสาวไทยถูกจับตามองว่าเป็นตัวเต็งสำคัญของซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า และมีโอกาสสูงที่จะก้าวขึ้นเป็น เจ้าซีเกมส์ อย่างสมศักดิ์ศรี ตลอดหลายปีที่ผ่านมาวอลเลย์บอลหญิงไทยไม่ได้เติบโตเพียงแค่ในผลการแข่งขัน แต่เติบโตในหัวใจของแฟนกีฬาความผูกพันระหว่างนักกีฬาและกองเชียร์ถูกถักทอผ่านทุกแมตช์ทุกเซตและทุกแต้มเสียงกลองเสียงแตรและเสียงตะโกนให้กำลังใจกลายเป็นพลังที่ผลักดันให้นักกีฬาสาวไทยเล่นด้วยหัวใจที่เกินร้อย แม้ต้องเจอกับทีมที่มีรูปร่างสูงใหญ่กว่า มีพลังการตบที่หนักหน่วงกว่า แต่ไทยก็ใช้ความเร็วความคล่องตัวและเกมรับที่เหนียวแน่นเข้าสู้ได้อย่างไม่เป็นรอง สำหรับเวียดนามวอลเลย์บอลหญิงของพวกเขาพัฒนาอย่างรวดเร็วในช่วงไม่กี่ปีมานี้ มีนักกีฬารุ่นใหม่ที่มีศักยภาพ และระบบการเล่นที่ชัดเจนแต่เมื่อเผชิญหน้ากับไทยในแมตช์สำคัญหลายครั้ง ความต่างของประสบการณ์ในเกมระดับสูงยังคงเป็นปัจจัยสำคัญ ไทยอ่านเกมได้เฉียบขาดปรับแท็กติกระหว่างเกมได้รวดเร็ว และไม่ปล่อยให้ความกดดันเข้าครอบงำง่ายๆคำว่า ยกธงขาว จึงสะท้อนถึงการยอมรับในความเหนือชั้นณช่วงเวลานั้นมากกว่าการดูหมิ่นหรือด้อยค่า กระแสซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า ยิ่งทำให้แฟนวอลเลย์บอลจับตาทุกการเคลื่อนไหวของทีมสาวไทยอย่างใกล้ชิด โปรแกรมการแข่งขันถูกค้นหาและแชร์ต่อกันอย่างรวดเร็ว เพราะทุกคนอยากรู้ว่าแมตช์ไหนแข่งวันใด เวลาใด และสามารถรับชมผ่านช่องถ่ายทอดสดใดได้บ้าง วอลเลย์บอลหญิงไม่ใช่แค่กีฬาประจำชาติในเชิงความนิยม แต่กลายเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขร่วมกันของครอบครัว หลายบ้านเปิดทีวีเชียร์พร้อมกัน บางคนรวมกลุ่มดูผ่านจอใหญ่ส่งเสียงเชียร์เหมือนอยู่ข้างสนามจริง เสน่ห์ของทีมสาวไทยอยู่ที่สไตล์การเล่นที่ดูสนุก เร็วและเร้าใจการประสานงานที่ไหลลื่นทำให้เกมดูต่อเนื่องไม่สะดุด ตัวเซตที่แม่นยำการเข้าทำที่หลากหลายและเกมรับที่เหนียวแน่นทำให้คู่แข่งต้องเหนื่อยทุกครั้งที่ได้แต้ม นักกีฬาหลายคนกลายเป็นไอดอลของเยาวชน ไม่ใช่แค่เพราะฝีมือในสนามแต่เพราะความมีวินัยความถ่อมตนและการไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค ซีเกมเป็นเวทีที่มีความหมายมากกว่าการชิงเหรียญทอง เพราะเป็นเวทีที่สะท้อนศักดิ์ศรีของชาติในระดับภูมิภาค สำหรับไทยการรักษามาตรฐานและความเป็นผู้นำในวอลเลย์บอลหญิงคือความท้าทายสำคัญ ทุกชาติพยายามศึกษาเกมของไทยหาวิธีหยุดเกมรุกและเจาะจุดอ่อนที่อาจเกิดขึ้น แต่ทีมงานสตาฟโค้ชและนักกีฬาก็ไม่เคยหยุดพัฒนา ปรับแผนเพิ่มมิติใหม่ๆให้เกมการเล่นอยู่เสมอ ในมุมของแฟนกีฬาการได้รู้โปรแกรมการแข่งขันล่วงหน้าและช่องถ่ายทอดสดที่ชัดเจน ช่วยให้สามารถวางแผนติดตามเชียร์ได้ครบทุกแมตช์ ความตื่นเต้นเริ่มตั้งแต่ก่อนแข่ง การวิเคราะห์ฟอร์มผู้เล่นการคาดการณ์ผลการแข่งขันไปจนถึงบรรยากาศหน้าจอในวันจริง ทุกแต้มที่ได้ทุกแต้มที่เสียล้วนทำให้หัวใจเต้นแรงไม่แพ้กัน ภาพของนักกีฬาสาวไทยยืนร้องเพลงชาติหลังจบเกม เป็นภาพที่ทำให้หลายคนรู้สึกภูมิใจ น้ำตาแห่งความสุขของแฟนบอลบางคนสะท้อนถึงความผูกพันที่กีฬาสร้างขึ้นได้อย่างแท้จริง วอลเลย์บอลไม่ใช่แค่การแข่งขัน แต่เป็นเรื่องราวของความพยายาม ความเสียสละและความฝันของคนทั้งชาติ เวียดนามเองก็ไม่ได้หยุดอยู่กับที่ การยอมรับความแข็งแกร่งของไทยเป็นแรงผลักดันให้พวกเขากลับไปพัฒนา ยกระดับระบบฝึกซ้อมและสร้างนักกีฬารุ่นใหม่ขึ้นมา นี่คือเสน่ห์ของกีฬาที่ไม่มีใครชนะตลอดไปและไม่มีใครแพ้ตลอดกาลทุกการแข่งขันคือบทเรียนและทุกบทเรียนคือก้าวสำคัญขององค์การเติบโต เมื่อมองไปข้างหน้าซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า จึงไม่ใช่แค่คำถามว่าไทยจะได้เหรียญทองหรือไม่ แต่เป็นคำถามว่าไทยจะรักษามาตรฐาน ความสนุกและแรงบันดาลใจที่มอบให้แฟนกีฬาได้อย่างไร ความคาดหวังสูงย่อมมาพร้อมแรงกดดัน แต่จากสิ่งที่ทีมสาวไทยแสดงให้เห็นมาโดยตลอด พวกเธอรู้ดีว่าจะเปลี่ยนแรงกดดันให้กลายเป็นพลังได้อย่างไร สุดท้ายแล้วไม่ว่าผลการแข่งขันจะออกมาเช่นไร สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือวอลเลย์บอลหญิงไทยได้สร้างรากฐานที่แข็งแรงในใจแฟนกีฬา คำว่า เวียดนามยกธงขาว อาจเป็นเพียงช่วงเวลาหนึ่งขององค์การแข่งขัน แต่ความเคารพซึ่งกันแอและกันระหว่างชาติคู่แข่ง คือหัวใจที่แท้จริงของกีฬาและเมื่อเสียงนกหวีดเริ่มต้นดังขึ้นอีกครั้งในซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า ทั้งสนามจะเต็มไปด้วยความหวังความฝันและพลังใจของคนทั้งภูมิภาคที่พร้อมจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวอลเลย์บอลหญิงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้